สวัสดีค่ะ รับพระพร 365 วันมาแล้วนะคะ พบกันวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 26 ตุลาคม ในชื่อเรื่องว่าผูกมิตร ผูกมิตรนะคะ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 2 ได้กล่าวไว้ว่า จงถ่อมใจ และมีความสุภาพอ่อนโยนอยู่เสมอ จงอดทน จงอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรัก อาเมน อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 2 จงถ่อมใจ และมีความสุภาพอ่อนโยนอยู่เสมอ จงอดทน จงอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรัก อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้านะคะ ถ้าเราเป็นเหมือนเด็กส่วนใหญ่ เราจะเลือกเพื่อนที่อยู่ด้วยแล้วสนุก เพื่อนที่ชอบอะไรอะไรเหมือนเรา และเพื่อนที่ดีกับเรานะคะ การมีเพื่อนดีเป็นเรื่องที่วิเศษ แต่ถ้าเราเป็นเพื่อนที่ดีก็ดีกว่าอีก ใช่ไหมคะ เมื่อเรามีน้ำใจและอ่อนสุภาพกับคนอื่น พวกเขาก็อยากจะเป็นเพื่อนกับเราด้วย และเมื่อเราชอบเพื่อนของเราในแบบที่เขาเป็น พวกเขาจะอยู่เป็นเพื่อนของเราไปอีกนาน ขอบคุณพระเจ้านะคะ มีเพื่อนดีเป็นเรื่องดียิ่ง แต่เป็นเพื่อนที่ดีจริง ก็วิเศษยิ่งกว่า อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ เวลานี้เราจะขอบคุณพระเจ้าที่เรามีเพื่อนที่ดี และขอให้เราเป็นเพื่อนที่ดียิ่งกว่าด้วยนะคะ อธิษฐานด้วยกันนะคะทุกคน ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเยซู ที่ช่วยสอนหนู และช่วยให้หนูได้เป็นคนที่มีน้ำใจ และเป็นคนสุภาพอ่อนน้อมกับคนอื่น ขอบคุณพระองค์ที่ทำให้หนูได้มีเพื่อนที่ดี และหนูขอให้หนูเป็นเพื่อนที่ดียิ่งกว่าด้วย ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์ ลูกอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมนนะคะทุกคน ขอบพระคุณพระเจ้านะคะสำหรับรับพระพร 365 วันวันนี้ หมดเวลา แล้วเราไปพบกันใหม่ในวันต่อไปนะคะทุกคน สำหรับวันนี้พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ